สวัสดีครับ พบกับ เอ่อ รายการ ทอย นะฮะ อ่าดูครับเราได้ปืน Gatling ครับ เอ็ม หนึ่งสามสี่ นะฮะ ตอนนี้เราประกอบเสร็จแล้ว โดยผมเนี่ยเป็นคนประกอบแทบทั้งหมดนะ เขาประกอบแค่ไอ้ตรงด้ามจับ แล้วก็อะไรยิบย่อยครับ มาเราจะให้มาดูปืนต่างๆว่ามี เอ เค ปืนอ่า ดี เอส อาร์ หนึ่ง เอ็ม สิบหก เอ สี่ เอ็ม แปด เอ สอง เอ้ย เอ หนึ่ง เอ็ม หนึ่งสามสี่ นี่ครับ อ่า หลายๆอย่างครับ ปั๊บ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  อืม รูปหน้าตาแม่งก็เป็นอย่างนี้ กากมาก เนี่ย ดูดิ Gatling ปืนที่กากอะ กากจริงๆ อันนี้เป็น Gatling รุ่นเก่าอะมันถึงจะต้องจับสองมือแต่เนี้ยมันคือ Gatling ทั่วไปที่เห็นในสมัยใหม่อะ เสร็จยัง หมอ
ยัง
หมอมาเดี๋ยวผมอธิบายให้ทุกคนฟังดีกว่า อ่า Gatling ครับ เราทำเสร็จแล้วนะ อ่า นี่ก็คือคร่าวๆ คือในสมัยก่อนอะ Gatling เขาจะต้องใช้มือปั่นนะคุณครับ แล้วเขาจะต้องเทน้ำลงไปใน Gatling นะฮะ สมัยก่อนเขาจะมีถังถังเก็บกระสุนอะห้อยไว้ตรงนี้ แล้วก็ปั่นกระสุนไป แบบนี้ครับ เดี๋ยวผมโชว์ skill ปั่นนะ มา ปั๊บไหม โอ้มันหมุนว่าหมุนตามว่ะเย็ดเย็ดเย็ดมอน ชิกมอนมอนอ้าวเฮ้ยผมว่าทำไมมันแหลกๆเออไม่ใช่เกมครับเป็นจุดโป๊ะ คนนะถ่ายดีๆสิครับ ผมประกอบเองเลยนะ
คนถ่ายครับ
ตั้งแต่ part โมเดลรถถังละ
นี่คือคนถ่ายนะครับ
อ่า คุณครับ ผมจะมายิงอะ
ถ่ายเหรอ
เฮ้ยถ่ายดิวะ <laughs> มา ปังปัง
เนี่ยดู นี่มันหมุนเลย มันหมุนเพราะ
โอ้ ไม่หักไม่หักมาปังโอ้หลุดหลุดปังโอ้ยปืนแรง ปืนแรงเกินปืนแรงเกิน
โอ้ย
อันนี้จะเป็นฝาปิดนะเราขี้เกียจปิดนะแม่งปิดยาก
โอเคครับ
สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ที่เสร็จแล้วครับ โคตรจะเอาพี่มหา เราทำกันตั้งแต่กี่โมงวะ ประมาณห้าโมงครึ่งตอนนี้ทุ่มหนึ่งนะฮะ คุณครับ ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ นี่ผมขอแนะนำครับว่าอย่าไปซื้อโมเดลเล็กๆ ที่เป็นปืนมา เพราะมันยากที่ คุณน่าจะซื้อ เอ เค มานะ แม่งหนึ่งอันแม่งมีให้สองกระบอก เพราะมันต่อง่ายสุดแล้วอ่ะ คุณครับ
ผมรู้แล้วต่อลูกกระสุนตรงไหน
นี่ เอ เค ครับคุณทำไมไม่ซื้อ เอ เค มา มันเป็น เอ เค แบบรุ่นเดียวกันแต่ว่าแต่งคนละเฉดกันนะ อ่า นี่ฮะ แม่งหนึ่งซองแม่งมีแค่สองกระบอก แม่งไม่เอามา แม่งจะเอาปืนกากา
มันไม่มีก็อย่างว่าไอ้ห่า
ในสมัยก่อนเขาจะจับสองมือสองมือคือมึงต่อ
เนี่ยผมรู้แล้วคุณมันใส่ตรงไหนอะตรงนี้อะ
ก็ใช่ไง ก็ใช่ไง
จับวางไหมล่ะ เออเดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ
ไอ้โหยอาคุณจับไว้เดี๋ยวผมใส่ให้เพราะผมเป็นสุดยอดมือเบา เดี๋ยว
จับวางไหมคะ
ดูปะนะเชยอีกรอบหนึ่งนะครับ อืม มันติดไอเนี่ย เออ คุณใส่ผิดด้าน
แอคเวสแ
ผมว่าเราน่าจะใส่ผิดด้านนะคุณนะ เขาบอกว่าใส่อีกด้านหนึ่งเปล่าวะ
นี่ฮะ
เฉพาะตัวรูปแบบฮะ
แม่งโคตรเยอะอะ
ใครถอดเนี่ย เอ้ย ใครถอดดิสวะ
ผมไม่รู้ฮะ
เอ้ย ใครถอด เอ้ย แล้วมันจะหลุดได้ไงทั้งที่ใส่ดิสอยู่ เช็ด กี่นาทีแล้วครับ ห้ามเกินสิบห้านาทีนะ เพราะทาง
สี่นาทีเองเอง
เพราะทางคุณ YouTube คุณหลอดเขาจะไม่ให้ลงนะ
ใครคือคุณหลอดวะ
ก็ YouTube ไง ผมบอกเลยว่าต่อยากที่เที่ย
Oh my god.
โอ้ชิตอ่ะ เรามีแค่นี้แหละ มาครับ เอ็ม เจ็ดเก้า มาปังหมุนได้หมุนได้หมุนได้มามามา
จบคลิปแค่ จบคลิปเพียงการเท่านี้ครับ
มา คือ